สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีตอนบ่ายๆเที่ยงๆค่ำๆสบายดีเบิดจุกุทุกคนเด้อ
สวัสดีปาลุง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้จะก้อยแจ่วกินหมักม่วง
มังม่วงกระซอหน่อย
หมักม่วงกระโซ
ไปขอน้ำไม่เท่า
ม่วงกระซอกระเซ
อ่า
เห็ดชีเพชรๆน้อยหนึ่ง
เอาปุกกระแดะไก่นะยาย
ฮะ
อ่ะแม่ ใช่อีก
เขาขัวลงโอ้ยแม่ก้อยหน่อยโพดแจวนะเขาจะคุยพุละ4-5
หืม
บาทกระเบิด เอาสวดถวยโลด
เออบักมุงกะลา
ตอนนี้กำลังเอาส่วนผสมลงเอ๊ะคือเป็นลายๆแล้วนี่ กำลังเอาส่วนผสมลง มีน้ำตาล
เขาโคปะนี่แม่
เอาหัวผักโบมาซอยลงมึงดู
โอ้โหบู
เด้หัวปักบัวกะสิใช่อยู่แล้ว
ให้ยายเงิงเห็ดเองจ้ะ
คนเป็นคน
เอาเกี่ยวงอนบ่
เออ
เกี่ยวงอนบ่
อืม
เนี่ยอ่ะเดี๋ยวก็พริกกะปินี่แต่มันแมงวันเขาขี่นะ
เอา
มีหยังอันแมงวันเขาขี่บ่
พริก เอาเข้าห้องน้ำต่อต่อต่อเดี๋ยวโหลด
ตอนนี้กำลังเอาผักบัวลง
หากเป็นคนทากินอื่นน้ำลายและเห็นแม่กอยจ้ะ
เห็นมันหมดไต่ไม่ได้กล่องอันนี้คักอะไรไปกูไต่น้ำลังกระสุดสวด ต่อแถวกันอยู่เตรียมขาบมัน <laughs> ตอนอาหารเหี่ย ดึงกันในลูกสงนะ
จิไปเบิ่งหมกโมงเขาอีกก่อน
ปาดหัวแหละ ปาดหัวไปคุณหน่วยแหละ
ปลาละพาแล้วนั่งมันจังบ่คิ้วแห้ง
ปาดแล้วก็พาเครื่องพาเครื่องโลด
พาจะน้ำตัวใหม่อีก
พาใส่กับน้ำตัวใหม่เด้อ
โอเคโอเค ที่เตรียมโบกเตรียมโบกโหลดแก
ผิดหน่อยพูดไปจังไง
มาหาจุ๊บ
ผักบัวหน่อยพูดไปจังไง
อืม
พอดีป่ะ
อืม
แจ่วหวาน พี่น้องเอ้ย เป็นตาแสบอันนี้มักม่วงคุยบัดนี้กะ มันก็ก๊อบแก๊บเข้ากันด้วยแหละ
อืมเจ๊เบิ่ง
ไปชื่อบามังมงไปชิมมึงบ่
มันเติมปากจบๆเลยนะ
จะบอกเอา
แซ่บ
เผ็ดหรือบ่
ผู้ก็จะมักเผ็ดกับข้าเจ้าสิยังบ่เผ็ดอยู่ส่ำนี้ เฮาเสือพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วกิน
ตอนนี้ยายเงิงกำลังพากันล้างหมากม่วง
เอามีดมาให้แม่นี่ละ
เอามีดมาให้ยายเงิงนะ
ฮะ ปาดจอย
เราเห็นหน่วยบักใหญ่
สบายดีป่าลุงนะลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีงาม
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป่าลุง
งามๆ งิ้ว
ไป ไม่ทับเป
แม่น้องโพสีบ่ ป้าถูกพอดีมาทันกินส้มหมากม่วงนำกันเลย แม่น้องโพสีมา เออ
ปาดหมากม่วง
ขึ้นมาเทิงเพ จะมากับไผ
เจ้าพี่รถยังมา
มาส่งเขียด
เจ้าย่างมาบ่
ป้าโถ แม่น้องโพสีมาหา อุ้ย มีจีน่ายมานำอีก อิหยังอะนะเฒ่า ผักติ้ว โอ้ย เพิ่นเอามาฝาก เพิ่นเอามาฝากอันยายเงิง เอามาฝากเอื้อยเพิ่น
เห็นว่าพี่น้องเอ้ย เขียด ตรงนู้นนี่เขียดน้อย เขียดกระทั่ง
จะได้กินหมกอีกแล้ว
โอ้ย เขียด เขียดออก
เจ้าเอาอยู่ใส่ไม่เท้าคือหลายแท้
จ้ะ
เขียดออก
คือหลายแท้บ่
อันนี้เขียดนี่
ถูกบ่หาออกทั่วมือจ้ะนะ ป้าได้กะขู่ก็พอได้กะขู่ ป้าเด้อ แม่ จะมาเบิ่งดูเอาเขียดมาให้นี่
ป้าโธ่
อันนี้ก็ขึ้นแล้วจมสิได้อยู่ โอ้ย จับมา
เจ้าแล้วเจ้า
จะมือก็จะติดจักจั่นมาให้ สีปฏิแต่บักหลายหนึ่ง
ข้าน่ะบ่มีหยังต่าง
น้อยๆ นะ ปลูกเลย
ลง อย่า อย่า โต โต
ของบักใหญ่
เจ้าน่ะมันตายเดี๋ยวตากแห้งเลิกเขียนเนาะ
เพิ่นเอาเขียดมาให้เอื้อยเพิ่น
มันผ่านถ้าจะเอาไว้
ตายไปเลยตัวนี้
ตายตาย
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มกินแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง ส้มบักม่วง
สบายดีป้าลุง กินข้าวมังงนำเด้อ
ไทยปลาลุง
อีว่างามเว้ย ขี่ไล่เลยแหละเด้อ ไปไวมาซ่าได้อีกเลย บ่ซ่าให้ได้น้ำแสบงาม <laughs> ย่าง หมากม่วงยังอันนี้
หมองกะซอ ก็หมองปุ่ม
คือหมากใหญ่แท้
ยับเข้าไปลูกยับลงพานนะเบาไข่ผู้ลูก
ออกแล้ว จะเป็นไงอีกบ้าน
เอามีหัวมันก่อน
ได้บ่ มาเลย
ทางนี้ก็ห้ามประตูกันสนั่นอยู่ ประตูกะ <laughs> ประตูกะหาวเลยพวหาวนอนแนบไปสุกระโปรง พยาพามสิอุดให้
นอนนี่นะโอ้ย
ถอดทิมซะ เอาทำไมมาใส่
ยังคือเป็นจังสันตอนไปซื้อคือบ่ได้เป็นแนวนี้ ตอนไปซื้อบ่ได้เป็นนะบ่เห็น
หามไปบ่
เขาก็เปลี่ยนโตเก่าให้เอ้ยชุย
หามไปใช้เขานอนตรงนี้เดี๋ยวก็ยิ่งโดนเลยเดี๋ยวตั้งมา เอาเตียงนี่ทุ่ง
มากินสมซะก่อน
ดาวกับยาย เหี่ยวกินเฮีย
ส่ง มาแม่เฮ้ยกินสม ตัวบ่อยากมาผากซ่องอีกบ่ ใช่ละแม่น้องโพซีนะ
เนาะตลอดเนาะ
แม่เฒ่าแป้มาเถิน เจ้ามีกลิ่นฉันบ่ กินหมดป้าเลยได้
นำมาดาว
แซ่บเว้ย
เอายับยับเอาไม่เท่าแน่ ยับเอาไม่เท่าแน่
เปลี่ยนใจอีกหน่อย
นางเอกของเรื่องมาแล้ว เรื่องเอาเขียดผู้นะจีได้กันจีได้กันง่อยอยู่ผู้
ขาน่ะ
มาดูผู้เจ้าเมื่อน้ำอีกเอามาให้แล้วกะ
ตัวบางใหญ่นึง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยมากินฉบน้ำกันเด้อมาแต่บ้านพวก
อืม
ตากแดดมา
ว่าแม่
ย่างอีกซ้ำอยากให้ร้านได้กิน
เออ ขาเมื่อร้านชิมาส่งดอก
ฝากซ่องบ่าวของไส้ด้วยพี่น้องเลย เอาไปกดซับตะไคร่ให้หน่อยพี่น้อง
ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บไก่นี่
น้องดาวที่มาส่ง
ป้าเถอะแขว
จักรยานเนาะ
เดี๋ยวจะมือไปสูตรติดแมงอีนี่เด้อ
ห้องแล้วบ่
ไปแต่มึงได้
เอา
ถ้าไปก็อีซุยมันจะมาไป
มูจักด้วยดาวพาไป นะ
ไปพวกกูบอก
เดี๋ยวบอกมันเลย
แหลก
มันไปก็อีซุย
ไอ้ดาวสองมือบ่ดาว สองมือไม่ว่าบ่
บ้านมาฟังเอาไปบุกไข่เลยเนี่ย
เขาจับให้กะหลุยแท้นะว่าภาษีบ่ได้บ่าวมอดบ่ได้
เป็นมดขี่โคตร
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
โพสีไปใส่สะเถา
พอซื้อนะมาจะซื้อจักจันแล้วครับ มันขายแล้ว เธอก็จะหาเลาะแท้มาแล้ว
หมดระบบหล่อแล้วเนาะ หานาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก กระโตกก็เริ่มแปลนลงแล้ว อีก10 นาทีนี่ผลจะค่ายเมียนเหลือแต่ในแน่
กินเบิดเลยนะ
ๆว่า
มันก็กระโตก
กระโตกก็กินติ ปาดโถ
ในมันเนี่ยกินรถ
เออ อันนี้ผูเวียนเขาเจ้ามันสิบสม
ว่าคือเขายืมการหัวออกอีกเลยนะ
บ่ลีกินทางในอะลีเดียวนะ
อะไร
ในสาย อะโชลีลามึงดูฮะ
บ่
กินทางใน
แมลงบ่ไปฟังลำเรื่องบ่
ใช่อีก
นะพอง
กองที่บ่
ขึ้นได้ใส่ใช้มาขึ้น
ไปเห็นมังม่วงตก
มึงย่อยมึงเลย
อืม <laughs> ครับปลาแดกปลอมเด้
บ่มี
โอ้เบาใจพี่น้อง คุยเลยพอ
เอาใจเท่าละ
นะหาตัวในมันลายมัน
กัดเชียงผุดเพียดผุดเพียด
อี
มันแลน
ตกเลยอี
ไปบ่อีมื้อนอนกินบักพร้าวไป
อืม เบิดส่วนผู้หนึ่งแล้วก็ส่วนผู้หนึ่งมาส่วนเอาบ่เทือนน่ะเรียรอดิ
เมื่ออันน่ะเมื่อนอนจะหาขึ้นบักพร้าวก็แก่
ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาดีไม่แห้งสุขุสุคน จะเห็นยังอีพอกับประตูนะ มันหาวแห้งบ่
อืม
เสียดายเงินเด้เนาะซื้อคือจะเลือกคักเลย
ไม่
แหลมรู้หรือตัวยากเขาเหลือมาให้
เลือกก็เลือกเอาขี้ลายให้เนาะเจะฟ้าของหานก็ดีเขาขายแพงๆจ้ะ
เลยกินละให้เงาเหรอ
เขาอย่างบ่ได้ขายบ่
ขีดมันจะดีกว่ากูจะขีดบ้างออกนะ
ตัวผู้ มันใส่ใช้กันได้อยู่บ่
ก็แล้วบ่แท้เบิด
คันตัวนี้มันสะขี่เช้าเงานอนแห้งแล้วก็เปลี่ยนเอาตัวนั้นก็ได้ตัวเก่ามันผู้ คันมันบ่ได้เด้จ้ะ
แต่ซื้อไหมมันเงินสิคงอึดอยากไง
ว้าเจ้าคือว่าวคักแท้
เห็ดอันไหนเหี่ย
มาแล้วแห้งแห้งกว่านี้ได้นะ
อันนี้
เหี่ยวท่านในคักได้นี่ก็ได้
อืม ของแมวคุยน่ะ
ว่าเราไปแห้งสีแห้งกูเนี่ยมันไปถิ่มนะสนะ
อันนี้ได้เห็นของแมวคุยน่ะจะได้ตากไว้
โผดเนาะขายยังไงล่ะไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหนาอยู่ดีแม่งสุขุสุคน